อ่า ไปหาเหรียญมาสามอันที่รูปปั้นเทพธิดาแล้วเราจะสามารถออกไปทางออกได้ อ่า อ่า น่ากลัว ฮะ เดี๋ยว อุ้ย อย่า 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 โอ้ อะ ตกใจ ไปไม่ได้ อ้าไปไม่ได้อย่าไปติ เดี๋ยวเราไปทางไหน เราต้องไปทางไหน เราต้องไปทางไหน อ้าวโห เดี๋ยว เอา วิทำไมเราคิดบาป ฉันเมื่อกี้ที่มันคิดบาป ไม่จิตใจเราบาปหนามาก
おい、誰かいないのか。
ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ อ้าวทำไมไม่มี save data เอ่อ อันนี้ สิงโตนี้เป็นสิงโตกัญชาแล้วก็ นกย่าง สิงโตกัญชานกย่าง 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 เราไม่มีกระสุนแล้ว อ่า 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 เดี๋ยวพัดโดจิน นั่นพัดโดจินชัดๆ มันลุมเยอะไป มันลุมเยอะไป อะไรอ่ะ